สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับแล้วก็โค้งสุดท้ายนะครับก็วันนี้ผมจะลงในคลิปเดียวเนาะมีสองสูตรนะครับสูตรเม็ดเดียวกับในโค้งสุดท้ายนะครับและเด่นตารางเนาะท่านใดชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะครับพี่ๆเนาะนะครับผมก็วันนี้ต้องขอโทษที่ผมลงช้านะครับพี่ๆพอดีว่า ลุ้นแนวทางอื่นนะครับไปด้วยก็เผลอหลับยาวไปเลยนะครับที่ไม่ได้ลงแนวทางให้ในช่องทาง YouTube เลยนะครับผม ก็ ผมจัดสรุปคร่าวๆนะครับเมื่อวานนี้นะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับสูตรเม็ดเดียวนี้ของเรามานะครับมาเด่นมาวิ่งห้านะครับเนาะมาวิ่งห้านะครับในรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับส่วนตัวรูดนั้นไม่มานะครับเมื่อวานผมให้หนึ่งไปนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ แนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับทุกครั้งนะครับตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ ผมให้วิ่งไปที่หนึ่งนะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขเก้านะครับ เน้นรอบปกติ ลอง วี ไอ พี เช่นเคยนะครับ สายรูดนะครับก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้านะครับผม วันนี้ก็ดีใจกับพี่ๆสมาชิกใครที่ติดตามแนวทางหุ้น นิเคอิด้วยนะครับผม ตัวเน้นนะครับพี่ๆ ตัวเน้นน้องแอดให้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็ เก้าแปด นะครับเรียงเลยนะครับผม หลักร้อยนะครับผมให้ไปที่เลขสองนะครับ สองเก้าศูนย์ สองเก้าหนึ่ง นะครับพี่ๆ ก็อันนี้จับประมาณนี้นะครับสลับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆวิ่งหนึ่งรูดเก้านะครับเน้นรอบปกติ ลอง วี ไอ พี เนาะภาพรวมมัดรวมสี่นอยนะครับ ส่วนแนวทางนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ เลขเด่นตารางนะครับเมื่อวานนี้ของเรา ของเราก็เข้าห้าแปดตรงๆนะครับพี่เนาะ วิ่งห้าแปดตรงๆแล้วก็วิ่งรูดที่ห้านะครับเมื่อวานนี้ นะครับผมก็ถ้าใครรูดห้าก็เด้งๆเนาะนะครับแต่ว่าตัวเจาะเมื่อวานนี้ของเราห้าแปดตรงๆนะครับผม สำหรับนะครับแนว แนวทาง วันนี้ แปด สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับผม ตัววิ่งนะครับตัววิ่งนี้ผมให้ไปที่เลข สามนะครับพี่ๆสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขแปด ประกบคู่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเก้านะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ สามกับแปดเนาะถ้าเกิดใครชื่นชอบเลขตารางก็ลองจับคู่ จับวินดูนะครับสามตัวสองตัวนะครับ สามเก้า แปดหนึ่ง สามสองนะครับ แล้วก็แปดสองนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสามตัว สามตัวนะครับผมให้ไปที่แปด สามเก้านะครับผม สามแปด หนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางเนาะสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ในโค้งสุดท้ายเลขเด่นตารางนะครับก็ขอนะครับให้มาเด้งๆทั้งสองสูตรก็แล้วกันนะครับใครชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะครับพี่เพราะว่าผมทำไปตามสูตรเนาะเพราะว่าหลักๆในสูตรเม็ดเดียวนั้นจะเน้นให้ใน รอบปกตินะครับแต่ว่าเลขเด่นตารางนี่ก็คือมัดรวมเนาะทั้งสี่ทั้งสี่หน่วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดนะครับขอให้โชคดีทุกๆคนนะครับผมกราบสวัสดีครับ